อืม
อุ้ย อุ้ย
Survivor Team
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
กูกำลังจะได้มีดฟรี ไอ้เหี้ยเกมเริ่มก่อน
ไอ้เหี้ยทำไมเขาไม่เห็นตัว killer ไม่โหลด
อุ้ย
เห็นแต่มีด
แจ็ค
ไม่โหลด
<laughs> เห็นแต่หัวกับมีด
แจ็คเหรอหรือ
เพกด็อกเตอร์
อ๋อ
เก็บของไปทำไมอยากรู้มากเลยอ่ะ
เพิ่ม เอ็กซ์ พี
อ๋อ
เหรอ เออว่ะ แล้วเราควรเก็บทุกชิ้นที่ขวางหน้าหรือว่า
ไอ้สัตว์เอ้ยฮะคนเก็บลูกชิ้นที่ขวางหน้าไม่มีจำกัดอ้าว
มันจำกัดแปด
อ้าว
กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ชิ้นไอ้เหี้ย
what the fuck ซูโม่แม่งลากมาหาเกิล
ขอโทษ
ซูโม่มันขึ้นไปหานะซูโม่
ขอโทษ แม่งมึงสัตว์เอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย ออกได้ออก
กูไปละไอ้เหี้ย
ของดี
ไอ้เหี้ยกูตายอยู่ดีเหี้ย
<laughs>
เหี้ยไหม
ไม่เหี้ยมาก
ทำไงได้อะมันอยู่ตรงนี้อะ
เพื่อนช่วยด้วย
ยี กูไปอะไรกูจะอยู่
ไปละ ไม่หนีจากตรงนี้
เขาตายได้แค่ครั้งสุดท้ายซูโม่กูตายไม่ได้แล้วไอ้
มันมาแล้วเนี่ยเจ้า
กูตายไม่ได้แล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว